นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สิสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธังสิวารีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์สิสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สิวารีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์สิสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สิสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทังสีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์สิสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทังสีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์สิสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทังสีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทามิ ธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
สัพเพ พุทธา
สัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา อา ลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อา ระหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา อาลาปัตตาปัจเจกา นันจะยังพลัง อา ระ หันตา นันจะเตเช นะ รักขังพันธา มิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา อา ลาปัตตาปัจเจกา นันจะยังพลัง อา ระ หันตา นันจะเต เช นะ รักขังพันธามิ สัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ